สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็คุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมครับวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตหน้ารังต่อนะครับ ปีนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้อัปเดตลงนะครับ ตั้งแต่มาเลี้ยงนะครับ เพราะว่า เราไม่อยากจะมายุ่งกับเขานะครับ คือปล่อยให้เขาแบบอยู่แบบ เอ่อแบบธรรมชาติให้ที่สุดนะครับ เพราะว่าเรามามากวนเขาบ่อยๆเนี่ยไม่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 ค่อยจะดีนะครับ เพราะว่าต่อมันจะดุครับผม ต่อมันจะดุมากครับผมมานี่มากับอาจารย์ใหญ่นะครับครูใหญ่ครับผม ดูครับ สวัสดีครับ
ครับผม
นี่เนี่ยเป็นครูใหญ่นะครับผมเอ่อเป็นผมต้องเรียกว่าปรมาจารย์ของผมเลยนะครับ เป็นเป็นเอ่อที่ที่สุดของผมเลยครับ เพราะว่าอาจารย์ท่านนำต่อหลุมมาเลี้ยงเนี่ย อย่างที่ผมเคยเกริ่นเมื่อปีที่แล้วเนาะเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ โอ้โหถ้าถือว่าสุดยอดสมัยนั้นคงไม่มีใครคิดได้ครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จแต่ว่ายังเป็นต่อป่ามาเลี้ยงนะครับ ก็มีต่อเพาะก็ยังมีครับเดี๋ยวรอรอดูปีนี้นะครับ เราเราเลี้ยงไว้หลายหลุมอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมันเย็นละ อัปเดตให้ดูสองหลุมก่อนนะครับ ครับผมติดตามครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็น หน้าดินเขานะครับโอ้โหหน้านี้ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับผมใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ ใหญ่กว่าอีกรังหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันรกครับผมมันรกก็ไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ หน้าดินจะจะเยอะกว่าเมื่อกี้นะครับ หน้าดินเยอะกว่าเมื่อกี้นะครับเยอะกว่าเยอะเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดครับ ถึงนี่เลยนะครับ สุดยอดครับสุดยอด เดี๋ยวเจอกันวันขุดครับผมวันที่ยี่สิบเออวันที่สิบกว่าผม ไม่น่าจะเกินที่สิบห้านะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีนึง ติดตามนะครับ ครับผมติดตามวันขุดครับ